ไม่น่าเชื่อเธอคนนี้ขึ้นแซงชมพู่เปิดหกนางเอกแถวหน้าค่าตัวพุ่งสูงที่สุดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้องบอกเลยว่าในวงการบันเทิงไทยตอนนี้ถ้าจะให้พูดถึงนางเอกซุปตาแถวหน้าก็คงจะหนีไม่พ้น หก นางเอกสาวดังล่าสุดวันนี้แฟนเพจ Facebook อั้มพัชราภาไชยเชื้อ อั้มพัชราภาแฟนคลับได้ออกมาจัดอันดับ หก นางเอกไทยที่มีค่าตัวสูงที่สุดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มที่คนแรก หนึ่ง อั้มพัชราภา ละคร สองแสนห้าหมื่น บาทต่อตอน ค่าโฆษณา สิบห้า ล้านต่องาน อีเวนต์ สามแสน ต่องาน สอง ชมพู่ อารยา ละคร หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อตอน โฆษณา สิบ ล้านต่อชิ้น อีเวนต์ หนึ่งแสนห้าหมื่น ต่องาน สาม ญาญ่า อุรัสยา ละคร แปดหมื่นห้าพัน บาทต่อตอน โฆษณา สิบ ล้านต่อชิ้น อีเวนต์ หนึ่งแสนห้าหมื่น ต่องาน สี่ เบลล่า ราณี ละคร แปดหมื่นห้าพัน บาทต่อตอน โฆษณา เก้า ล้านต่อชิ้น อีเวนต์ สองแสน ต่องาน ห้า ใหม่ดาวิกา ละคร หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อตอน โฆษณา แปด ล้านต่อชิ้น อีเวนต์ สองแสน ต่องาน หก ใบเฟิร์นพิมชนก ละคร หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อตอน โฆษณา แปด ล้านต่อชิ้น อีเวนต์ หนึ่งแสนแปดหมื่น ต่องาน